ครับนายครับนายครับนายครับกราบขอโทษนายด้วยครับ กราบขอโทษนายด้วยครับเอากำลังมาข่มขู่ผมได้ไหมเนี่ยเอาก็เรียกผมมาพบไหมครับมีมีหลักฐานนะครับผมมีหลักฐานครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้นายครับโอ้นายครับโอ้ครับนายครับนายครับนายครับโอ้ กราบขอโทษครับนายครับโอ้กราบขอโทษครับนายครับกราบขอโทษนายมากครับนายครับกราบขอโทษนายครับ กราบขอโทษครับนายครับกราบขอโทษครับนายครับ ครับ เอาผมไม่ได้มีอะไรเนี่ย ผมมาพบนายนายเรียกผมเนี่ย กราบขอโทษนายด้วยครับ โอ้กราบขอโทษนายด้วยครับ กราบขอโทษนายด้วยครับนายครับ กราบขอโทษนายด้วยครับกราบขอโทษนายด้วยครับผมมาพบนายเนี่ยให้ผมทำไงครับ ออกไปไหนครับผมเป็นตำรวจครับ ที่เอากำลังมาข่มขู่ผมได้ไหมเนี่ย เอาก็เรียกผมมาพบไหมครับมีมีหลักฐานนะครับผมมีหลักฐานครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูกันครับมาครับอยากดูใช่ไหมครับผมไม่ออกไปนะครับท่านมาจับตัวผมได้เหรอครับ อ้าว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  ผมไม่ได้จับตัวท่านไหนอ่ะไหนอ่ะท่านจับตัวเหรอพี่ตัวอะไรครับ
เอ่อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเบื้องต้นก็คือเป็นเรื่องที่ว่าท่านผู้บังคับการเนี่ยได้เรียกตำรวจกองกำกับการสืบจำนวน สองสามนายมาพบที่ห้องทำงานเป็นตำรวจที่สังกัดอยู่กองกำกับการสืบสวนนะครับเพื่อจะสอบถามในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของกองกำกับการสืบในระหว่างที่ท่านผู้บังคับการอยู่ในห้องทำงานเนี่ยก็ได้กำลังสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ท่านได้เรียกมาพบเนี่ยจำนวนสามนายในห้องนะครับ ก็มีท่านผู้กำกับตามภาพเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปขอพบท่านผู้บังคับการเช่นกันซึ่งท่านผู้บังคับการก็บอกว่ายังติดภารกิจอยู่ ยังไม่ต้องเข้ามาก็ให้ออกไป ผู้กำกับท่านนี้ก็ยืนเคาะประตู ซึ่งเป็นกระจกประตูห้องท่านที่ทำงานของท่านผู้บังคับการท่านผู้บังคับการก็เลยสั่งให้เจ้าที่ตำรวจที่อยู่กับท่านข้างในเนี่ย ให้ออกมาสั่งให้ผู้กำกับตามภาพเนี่ยออกจากสำนักงานไปก่อนเพราะเป็นการรบกวนท่านผู้บังคับบัญชา ที่จะในการซักถามปากคำรายละเอียดของเจ้าที่ตำรวจที่มาให้ปากคำอยู่ทีนี้ในระหว่างนั้นน่ะก็ก็ก็ยังผู้กำกับตามภาพก็ยังไม่ไปไม่ไปก็พยายามนั่งอยู่ตรงนี้นานแล้วก็พยายามไปยืนจ้องมอง มองผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นช่องกระจกเข้าไปก็เลยตำรวจที่ออกมาห้ามปรามในในสำนักงานก็มาออกห้ามปรามให้ท่านผู้กำกับท่านเนี้ยออกไปข้างนอกพอออกมาก็ออกมาก็มีปรากฏตามภาพแล้วครับก็ผู้กำกับนั้นก็ก้มลงไป กราบ ตำรวจที่เข้ามาห้ามปราม
ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ